หวยออกอะไรครับ สวัสดีครับ เจ้าทอง ทองสวัสดีครับ
หลวงพ่อครับ
มาหาหลวงพ่อ มาหาหวยครับ
มาหลวงพ่อ
ไม่ได้มาหาหลวงพ่อ มาหาหวยครับ ทองหวยออกอะไรครับ ทองหวยออกอะไรครับ เด็ดกรงใหม่เร็ว ในกรงใหม่เร็ว หวยออกอะไรครับ อุ้ย เร็วๆ บอกหวยพ่อกันเร็ว ทอง หันหน้ามานี่แล้ว หันหน้ามานี่แล้ว หันมานี่ หันมานี่ หันมานี่เร็ว เออ นั่น คุยรู้เรื่องเลยนะ หวยออกอะไรครับ หวยออกอะไรครับ สวัสดีครับ ทองครับ น้องทองครับ หวยออกอะไรครับ ทองครับ หวยออกอะไรครับ ทอง บอกหวยพ่อเร็ว ทองครับ บอกหวยครับ หวยออกอะไรครับ หวยออกอะไรครับ
มาหลวงพ่อ 029 ปกติครับ หวยออกอะไร ปกตินะ มาหลวงพ่อ ปกติก็มาเลย หวยออกอะไร ไม่ออกอะไร หลวงพ่อครับ ปกติทั้งหมดเลย ไม่ออกอะไร เอาไปบอกอะไร ไม่ออกอะไร หลวงพ่อครับ